ออกค้ามมาสซงข้ามมาสซงพี่น้องเขากูโก้กุตีกูแลนค้าน้อออกค้ามาแถวค้าน้อสอนปณิดใต้ค้าสอนโดนลายค้าน้อยู่อกค้าอย่าก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่ำในค้านห่อออกค้าหมายถึงค้าเอสซอรป้าจำนาปอตาติดต่างมาเพชรจำนาตื้อปอตื้อกามาเพชรกำปอตื้อกำจ้ติดต่างมาเพชรจำนาจึ่ม ปอตือกำจึมข้อสองซาตุสองสูอยายากอยากสูอยาห้ากังเกียจจำเฮสูอยาเฮลัตตต่างมาเพชรจำนาลืมสูอยาเฮลืมข้อสามกาตัวสองมาเพชรโกล่างไก่ขึ้นเนี่ยากจำไรโกไรลัรตตต่างมาเพชรจำนาลืม โกไลดืมฮาร์ทสองวาภยาจำหูโกไลดืมหูคอสีกาไก่ขึ้นจำต่ไกล้ย่าอาปอดมาแพ้จำยามโกยามัาต่างมาแพ้จำนาลืมโกยามลืมนาอายักนานาอายักษนาโกยามลืมนานาคอฮามาท่สองต่างวาภยาจำเมอ ลาการกินเหลือ,ม,อ,ลอ,อ,าม,าอมือเหลืออา,ามาเพชรยักอ่ำม,มือเหลืออำ่ำกาดตะต่างมาเพชรจำนากึมมือเหลืออำ่ำกึมสายักษ์สามือเหลืออ่ำกึมสาข้อหกเอสวาวายักจำแวยาตะสองแยกอยู่แวอยู่ตาดังก็แค่ให้จำตีแวอยู่ตี อาจะต่างมาเพชรจำนาอืมอาจะต่างมาเพชรอืมแวอยู่ตีอืมตาเดต่างมาเพชรจำนาเติมแวอยู่ตีอืมเติมออกขาขอน,นึงงกล้ามขานอกปอตือกรมจึมสอยาเฮลืมโกไลลืมหู โกไลเรื้มฮูคอสีใกล้ยามลืมนานาคอฮาเมอเล่อห่ำกึ้มสาแวอยู่ตีอึ่มเติมขอคฮาข้าขอหนึกก่งในก,ก,ก,าาลกล้ามขาหนอกปอตือกรรมเจิมสูยาเฮเรืมโกไลเรื้มฮู โกลายลืมโฮในขันอ๋อโกลายลืมโฮไกยามดื่มนานาเมื่อเหลืออ่ำเกืมอสาแหวอยู่ตีอึมตึมออกคายอย่ากโกยอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนไหม่ขันอ๋อคายินดีครับตอนกูก็กดตีกดกแดงคังนอ๋อคาเหมือทรงค้าง